ถ่ายยาวปะหรือว่า ไอ้ดำชนะเหรอ ดำชนะ เห็นตอนสุดท้ายไอ้ม่วงทำแล้วแต้มมันนำไม่ใช่เหรอวะ20
ไปปะเนี่ยไอ้เหี้ย4 เมตรเลยนะ ถึงหน่อยดิ สู้ได้
เป็นไงครับเป็นไงครับ เหนื่อยเหนื่อย
แล้ว
คิดว่าจะซึมรอบชิง
มันมีคนซึมคนหนึ่งพี่ทีมผมอ่ะ <laughs> 4 เมตรอ่ะ
อย่าเพิ่งบอกกำลังมันเลยนี่กำลังแบบกำลังมากำลังแบกเนี่ยแต้มเดียวแต้มเดียวสุดยอดมีอะไรจะแบบฝากทีมตัวเองไหมว่าแบบพลาดตรงไหน
เออโห เออ ก็มันก็หลายๆอย่างอะพี่แบบว่าไอ้เรื่องแรงด้วยเรื่องการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคราวหน้าไปพัฒนา
พัฒนาเจอ
ก็แต่ว่าถ้าพี่มีรุ่นประชาชนนะน้องผมไม่ได้แล้ว
เราต้องเจอกันรายการหน้านะเดี๋ยวตอนนี้รับรางวัลกันก่อน ว่าที่
รอ
ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ
ครับมา พร้อมอย่าง1 2 3ไปกันต่อกับรับรางวัลที่หนึ่งครับผมไปกันต่อ ทีมตัวเองหน่อยเล่นดีกันเล่นจบโคตรโหด
ขอบคุณเพื่อนผมมากครับ
เอาคืนกันผม
ทั้งวันยิง2แต้มลงแค่เกมนี้เกมเดียว
ไม่ได้เข้า
กดไปกี่เม็ดกดไปกี่เม็ด
กดไปกี่เม็ดกดไปกี่เม็ด4ครับผม4 เม็ดนี่ก็เยอะอยู่นะ8 แต้มนะเอาเรื่องมาเดี๋ยวเรามอบรางวัลกันก่อนไอหายไปไหนคนนึงวะสองคนเอิร์ธ จบแล้วครับกับรายการนักบาสยูทูบเบอร์ยูทั้งหมดแล้วไม่ได้เป็น14 16 18 23คือเป็นการจบ complete ที่ดีแต่รู้สึกว่ารอบนี้เพราะว่าเราจัดในโดมใช่ป่ะกิจกรรมการเล่นน้อยลงมากๆซึ่งเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปเป็นในโดมที่เป็น outdoor ผมว่ากิจกรรมน่าจะมันขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมรอบนี้แจกไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ว่าแจกของแต่ละอย่างแพงๆเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Spalding ที่แจกให้เสื้อตัวละ 2,000 มาทั้ง4ตัวนะครับผมนั่นแหละหรือว่าจะเป็นตัวลาบูบูที่เป็น Pop Mart ผมก็กล่องละ 3,600 นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงหรือโกโก้นะคลิปตามที่ตรงที่ตอกนะผมแจกเยอะจริงๆแล้วครับรายการนี้เสียดายแต่ว่าคนมันน้อยไปหน่อยทำให้กิจกรรมเล่นอาจจะได้เล่นไม่สนุกมากเท่านั้นตอนแรกคิดว่าทุกคนจะได้เล่นเก้าอี้ดนตรีกันหรืออะไรอย่างนี้น่าจะมันนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการจบรายการที่ดีรายการหนึ่งนะครับผมขอบคุณทุกคนฝาก Noballnolife ไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกงสวยๆอย่างสกูปปี้ดูหรือว่าถุงเท้านะครับผม News Collection นะครับก็ไปติดตามกันได้ที่ Noballnolife Brand ใน IG นะครับผมก็ส่วนรายการหน้าจะเป็นยังไง ไว้เจอกันครับ